เข้ามารอบเย็นครับ หลังจากรออยู่ทั้งวันผมเช็คพัสดุอยู่ 3 ครั้งเลยนะครับ วันนี้กล่องนี้ลุ้นว่าจะมาถึงจากคุณพิสิทธิ์นะครับ กทมนะครับ ก็มาดูว่าจะได้อะไรบ้าง แต่ฟังเขาแพ็คของครับ ปกตินะครับ ถ้าแพ็คของต้องทำให้แน่นกว่านี้ เพราะเตือนหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเสียงดังแบบนี้โอกาสของจะหายมันมีนะครับ มาแกะนะครับว่ามีอะไรนะครับ กล่องนี้ตกลงกันไม่แพงนะ ตกลงกันไม่แพง ก็จะมีอะไรหลายๆ อย่างนะครับ โอ้ ถุงแตกครับ ถุงแตก ถุงแตกครับ โอ้ย ดูนะครับ ถุงเขาใส่มามันแตก ที่จริงมันต้องใช้แผ่นเทปพันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่ถุงแตกคือเป็นเหรียญต่างประเทศนะ นี่เป็นเหรียญต่างประเทศครับ ไม่ใช่เหรียญบ้านเรา แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าตีราคาเป็นเหมารวมมานะครับ ตีราคาเป็นเหมารวมมา นี่อะไร อันนี้ก็ญี่ปุ่น อันนี้หลงเหลืออีก อ๋อ ลืม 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 ยังติด นี่ อ๋อ ลืมไป ลืมไป โอ้ย แล้ว อันนี้เป็นแบงค์ 10 ที่ไม่ผ่านการใช้งานครับ เห็นไหม สวยสวย เลขเรียงเลยนะครับนี่ 1 อันนี้ 38 39 เป็นแบงค์ที่ไม่ผ่านการใช้งาน หกใบ เก็บก่อน อันนี้ ก็อันนี้เป็นเหรียญบาทครุฑครับ 2 4 บาทครุฑได้มาหกเหรียญครับ ถุงนี้ ถุงนี้ก็จะเป็นเหรียญครุฑเหมือนกัน อันนี้ครุฑ ครุฑเฉียงครับ นี่ครุฑเฉียง อันนี้ก็เป็นครุฑเฉียง อันนี้เป็นครุฑ 25 ครุฑหน้าตรง แล้วก็เป็นเหรียญ 5 ชุดที่ผมลงเป็นภาพนิ่งนะครับ นี่ อันนี้สวย เป็นเหรียญที่ผ่านใช้น้อยนะ แต่ยังไม่ดูว่าปีอะไรบ้าง มาดูถุงนี้ก่อน ถุงนี้ เก็บอันนี้ออกก่อน ถุงนี้เป็นเหรียญสตางค์นะครับ อันนี้เป็นสตางค์ทองเหลืองนะครับ เป็น 1 สตางค์ <laughs> อ๋อ มีแบบนี้ด้วย เชื่อมห่วง อันนี้เป็นสตางค์รูครับ นี่ สอง สี่ หก อันนี้ 7 เหรียญนะครับ 7 เหรียญ อันนี้เป็น 50 สตางค์รวงข้าวครับ ปี พ.ศ. 2523 อันนี้ก็น่าจะล้างมานะครับ เพราะดูสภาพแล้วเหมือนเขาจะล้างมา เหมือนเขาล้างมาจริงๆ แต่ว่าก็ต้องลุ้นเผื่อเจอเหรียญแปลกครับ แล้วก็ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ถุงนี้ ถุงนี้ก็จะเป็น 50 สตางค์ ปี 2493 แล้วก็มีปี 34 ให้ดูถุงตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนะ <laughs> ดูแต่ละเหรียญเขามาดำแม่มเลย อันนี้เป็น 25 สตางค์ ปี 30 และก็ปี 34 นะครับ